สวัสดีครับ นี่ก็เป็นแท่นช่วยชงกาแฟของ staresso sp-200 นะครับผม เดี๋ยวเราก็มาดูวิธีการประกอบ นะครับผม
อันนี้ก็เป็นส่วนตัว top ของมันนะครับผม เป็นส่วนที่ว่าให้เครื่องทำกาแฟนะครับผมสอดเข้าไปตรงนี้นะ จะเป็นรุ่นstaresso sp-200 นะครับผม มันจะเป็นทรงกระบอกนะครับ ก็เจาะไปครึ่งหนึ่งฮะเพื่อให้ได้ครึ่งหนึ่งของความหนาไม้นะ เดี๋ยวเราก็ทำการกลับด้านแล้วก็เจาะ แล้วก็มาเจาะด้านใต้อีกครึ่งหนึ่ง ก็จะได้ประมาณนี้ครับ นะครับ ในส่วนที่เป็นหลุมนี่ขอบไม้ตรงส่วนที่เป็นปากหลุมเนี่ยมันจะคมใช่ไหม ผมก็จะลบคมด้วยดอก 45 ปลายลูกปืนของ เครื่องดิมทริมเมอร์นะครับผม แต่ถ้าเพื่อนๆไม่มีก็ใช้กระดาษทรายขัดก็ได้นะ กระดาษทรายขัดไม้เบอร์ 4นะครับ ก็จะได้ประมาณนี้ครับท่านผู้ชม ผมก็จะลบ2ด้านเลยนะครับผม เพื่อความสวยงามนะ ตอนนี้จับแล้วมันก็จะไม่คมแหละนะ ครับผมก็ประมาณนี้ครับนี่ก็ถึงขั้นตอนการประกอบ แท่นช่วยชงกาแฟของ staresso sp-200 แล้วนะครับผม อันนี้ก็เป็นส่วน top ของมันนะ ตอนนี้ผมก็จะเลือกด้านลายไม้สวยๆออกข้างนอกนะ มันเป็นด้าน top นะ ผมก็เจอแล้ว ครับผม อันนี้ก็เป็นด้านข้างสองด้านนะ ส่วนนี้เป็นฐานมันนะครับ เดี๋ยวผมก็จะทำไปด้วยและอธิบายไปด้วย เวลาเลือกก็เลือกด้านที่ลายไม้สวยออกข้างนอกนะครับ ผมก็จะประกอบข้างติดกับ top ก่อนนะ ก่อนแรกก็ต้องทากาวนะครับ กาวนี่ก็ต้องใช้กาวที่มีคุณภาพหน่อยนะ ผมก็ใช้ของTOA นะ ผมไม่ได้โฆษณานะ แต่คือ กาวเขาดีจริงๆ ผมก็บอกต่อนะครับ ประมาณว่าช่างบอกต่อช่างแล้วกัน ทากำลังดีนะครับ อย่าทามากเกินไปนะครับ ทามากแล้วมันจะเละ พอดีพอดีแล้วก็อย่าน้อยเกินไป ก็ยิงหัวยิงท้ายก่อนนะครับ ผมจะยิงล็อกประมาณ4ตัวครับเพราะว่าเราทากาวด้วยมันกาวก็จะช่วยให้แข็งแรง ก็เช็ดกาว นะครับ แล้วก็มาประกอบด้านข้างอีกด้านหนึ่งนะครับ เห็นไหมครับไอ้ด้านนี้มันไม่สวยนะเราก็เอาเข้าข้างในเอาด้านลายไม้สวยออกข้างนอก ยิงล็อกประมาณ4จุด ครับแล้วส่วนที่เป็นตัวถังเนี่ย มันจะเป็นลักษณะนี้นะ ผมจะอธิบายก่อน ครับ จะเป็นลักษณะเนี้ยเพื่อน ครับ จะมีชายข้างหน้ายื่นมาหน่อยนะครับตรงนี้ นะเป็นส่วนฐานนะแต่คราวเนี้ย ความกว้างตรงนี้มันต้องประมาณ21เซนนะแต่แผ่นไม้ผมไม่พอใช่ไหมก็เลยต้อง เพิ่มแผ่นไม้ในการเสริม นะครับแต่ถ้าเพื่อนๆมีแผ่นไม้กว้างก็สามารถใช้ได้เลยนะผมก็เลยต้องต่อ ผมก็จะเอาส่วนนี้ไว้ข้างหลัง นะครับ เลือกด้านลายไม้สวยๆเข้าด้านในนะครับผมเพราะว่าเวลาชงกาแฟจะได้เห็นลายไม้สวยๆนะ เราควรจะทาในส่วนที่ความหนาไม้ที่ต้องมาประกบกันด้วยนะ เห็นไหมครับ เพราะว่าเดี๋ยวเอาไม้นี่ไปชนอย่างนี้นะ ตรงไอ้กาวส่วนที่เป็นกาวเนี่ย ชนอย่างเงี้ย กาวมันก็จะช่วยประสานไม้ให้เป็นแผ่นเดียวกันนะครับ สังเกตไหมครับว่า รู้สึกว่าไม้ตรงนี้ตรงส่วนเนี้ยมันจะยุบลงไปใช่ไหมเพื่อนๆต้องดัดออกมา เนี่ยดัดชิ้นนี้ให้มันออกมาเสมอกับขอบอันนี้นะครับผม อาจจะต้องใช้แรงดัดหน่อย นะครับ ความสูง 23 เซนโดยประมาณ ด้านข้างนี่จะกว้าง 18 เซนนะ ส่วนฐานนี่ 21 เซนติเมตร ส่วนกว้างด้านหน้านี่ก็จะอยู่ที่ 20 เซนติเมตรนะครับ ภายในช่องนี้ก็จะสูงประมาณ 19 เซนติเมตร ความสูงภายในนะ ก็เป็นที่เรียบร้อยฮะ กับแท่นช่วยชงกาแฟ staresso sp-200 นะครับ อันนี้เป็นแบบที่เพื่อนๆสามารถที่จะทำตามได้นะครับผม ครับ ส่วนซึ่งเรื่องความหนาไม้ก็แล้วแต่นะครับ วัสดุที่ท่านผู้ชมจะหามาได้นะครับ ผมก็จะ เดี๋ยวจะบอกขนาดเขา บอกขนาดไว้ให้แล้วกันนะครับ ความสูงภายในเนี่ยจะอยู่ที่ 19 เซนติเมตรนะครับผม เกณฑ์นะ ความลึก 18 เซนติเมตรนะ ความสูงตรงนี้ จากฐานจนถึง top นี่ก็ 23 เซนติเมตร ความกว้างด้านหน้านะครับ อยู่ที่ 20 เซนติเมตรนะครับผม ส่วนรูนี้ก็เส้นผ่าศูนย์กลางจะอยู่ที่ 5.4 ครับ ก็ตามดอกเลย นะครับผม ตามดอก hole saw เลยนะครับ hole saw นี้ก็ 5.4 นะฮะ แต่จริงๆ 5.3 ก็ใช้ได้นะ แต่ว่าดอก hole saw มันไม่มี นอกจากว่าจะไปสั่งทำดอกกันเองนะครับ ก็ ใช้กับ staresso sp-200 ฮะ ไอ้ส่วนที่ว่ามันเลยๆล้ำๆนี่ไม่ต้องไปซีเรียสฮะ เดี๋ยวเราจะใช้เครื่องขัดตัวนี้ช่วยนะฮะ นี่นะเพื่อนๆ ก็เสร็จลงแล้วฮะ เห็นไหมครับ แท่นช่วยชงกาแฟ staresso sp-200 นะครับ สวยไหมครับ อันนี้ก็จะเป็นแบบวิธีการทำง่ายๆนะเพื่อน ถ้าสงสัยหรือมีข้อข้องใจอะไรก็สอบถามได้นะครับผมใต้คอมเมนต์เลยนะครับผมก็ยินดีนะครับผม ยินดีที่จะตอบ ตามความรู้ที่ผมมีอยู่นะครับผม ก็ฝากไปด้วยนะครับผม สำหรับมือใหม่ที่อยากจะ เริ่มงานไม้อยากทำจริงๆจังก็ผมก็ยินดีแนะนำนะครับผมวิธีการ ทำงานไม้รูปแบบ สำหรับคนผู้เริ่มต้นนะแล้วก็ การใช้เครื่องมือที่ไม่อันตรายอย่างเช่นการใช้เลื่อยแท่นเลื่อยวงเดือยอย่างเงี้ย นะครับผม เครื่องมือจริงๆแล้วมันก็ไม่มีอะไรมากมายนะครับสำหรับคนที่เพิ่งเริ่มใหม่จริงๆไม่จำเป็นต้องซื้อของอะไรเยอะแยะนะครับ ถ้าสงสัยอะไรก็สอบถามใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับ